อายุอี อ่ะ ให้กวาง ให้กวางอยู่ให้กวาง <laughs> อ่ะ ถ่ายวิดีโออยู่เห็นใกล้ๆเห็นกวางอายุให้กวางลูก
อืม
เดี๋ยวอ่ะ ให้กวาง โอ้ยมันกัดกัน เดี๋ยวสิแม่ก็กลัว ไอ้กวางจุ๊บ จุ๊บโอ้ย ตาเขาเดี๋ยวก่อน ไอ้ตา มาอุ้มหน่อย
ระวังให้มันกินไม่ทันมันจะงับเด็กแล้วนะ
ตาเร็วๆ เดี๋ยว ตักถือก่อน งับเด็กเลยอ่ะไอ้เดี๋ยวกัน
เพราะว่าไอ้พวกนี้เราให้มันไม่ทันปุ๊บเนี่ยบางทีมันงับเอา
มา ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวใจเย็นๆสิ เดี๋ยว ไอ้อยู่เถอะ ไอ้อยู่ให้ตัวนี้อ่ะ ให้ เดี๋ยวอย่า
กวางพี่อยู่โหเฮ้ยอย่าโยนดิ
เดี๋ยว เฮ้ เอา ไอ้อยู่เถอะ อย่าอยู่บอกอย่าเฮ้ย
เฮ้ยไปแจกฝั่งของมึงไงตัวเล็กอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยว กวางเมืองโบราณ เดี๋ยวตาถือกล้วยก่อน ฉีกทันนะ เดี๋ยวงับนิ้วอยู่อีหายเลยนะเนี่ยอายุอีปล่อย ฮะ
เฮ้ยมันกัดเว้ย
ฮะ
ไอตัวใหญ่กัดตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวเล็ก อ่ะ พอละพอละอ่ะเดี๋ยวแม่ให้เอง
ฝั่งนี้ฝั่งนี้หันมาฝั่งนี้
เดี๋ยว ไอ้ให้ละ อ่ะตัวเนี้ย พอแล้วค่ะบ๊ายบายไป พอแล้วตัก ไม่มีแล้วหมด ไป กลับ ไปเร็วกลับ
นกเหยี่ยวนกเหยี่ยวนกยูงก็มีนะครับข้างใน
น่าอะไร อะไรคะ
นกยูงก็มีครับข้างใน
นกยุงนกยุง
ปั่นจักรยานเข้าไปเรื่อยๆครับ
ไปไปดูนกยูงกันเดี๋ยวจะไปดูนกยูงนะบ๊ายบายเอา ไป
ไปจักรยานยูอีเดี๋ยวตาก็ถ่ายรูปให้
เดี๋ยว